สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาว Athittaya Yawai รหัสนิสิต 67012012050 ค่ะ เอกดนตรีไทยค่ะ วันนี้จะมาร้องเพลงชมรมคนผัวเผลอ ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยณที่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สาวผัวเผลอมาทางนี้ เรามีที่ให้ผ่อนคลาย คือชมรมแดนกระจาย บ่ต้องอายให้ออกมา ความสุขมีหากต้องการ บ่ต้องย้านผัวสิด่า อย่าสิมัวเกรงใจยา สาวมาดมาให้ฟ้าวม่วน เอ๊ะ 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 โอ๊ย สาวผัวเผลอ เอาขอเสียงหน่อย ยกมือบ่อยๆ บ่ต้องเกรงใจ แต่งงานหลายปี บ่มีอะไร ปรนนิบัติรับใช้สามีเรื่อยมา มาถึงวันนี้ขอมีเฮหน่อย ความเครียดปลดปล่อยไปบ้างเถิดนะ มาเต้นหน้าฮ้านให้มันเฮฮา ชีวิตชีวากระชุ่มกระชวย ใครเหงาใครทุกข์ลุกขึ้นมาป่วน ผู้นำความม่วนขอให้รวยๆ มาเต้นหน้าฮ้านมีแต่คนสวยๆ ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกๆ คน ผู้สาวผัวเผลอขอเสียงหน่อยเร็ว เออ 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 ผู้สาวผัวเผลอขอเสียงหน่อยเร็ว บ่ได้แหลกเหลวทำเลวอย่างใด เพื่อเต้นหน้าฮ้านให้มันสุขใจ ต้องขออภัยเด้อค่ะแม่ย่า อย่าฮ้ายอย่าด่า นินทาลูกไผ ขอมีสุขใจสักวันเถิดนะ ยังรักลูกผัวตลอดเวลา แค่เพียงขอมาผ่อนคลายผ่อนคลาย เฮ็ดงานหลายๆ เมื่อยตายแน่ๆ ยังมีทางแก้ก็คือสุขสันต์ ยกก่อนจักเป๊กจักค่อยออกอาการ ซุมผัวเผลอนำกันมาเด้อ มาม่วน ผู้สาวผู้เผลอขอเสียงหน่อยเร็ว เออ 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 ผู้สาวผัวเผลอขอเสียงหน่อยเร็ว บ่ได้แหลกเหลว ทำเลวอย่างใด แค่เต้นหน้าฮ้านให้มันสุขใจ ต้องขออภัยเด้อค่ะแม่ย่า อย่าฮ้ายอย่าด่า นินทาลูกไผ ขอเพียงสุขใจสักวันเถิดนะ ยังฮักลูกผัวตลอดเวลา แค่เพียงขอมาผ่อนคลาย ผ่อนคลาย เฮ็ดงานหลายๆ เมื่อยตายแน่ๆ ยังมีทางแก้ก็คือสุขสันต์ ยกก่อนจักปิ๊กจังค่อยออกอาการ ซุมผัวเผลอนำกันมาเด้อมาม่วน ชมรมผัวเผลอนำกันมาเด้อมาม่วน เฮ้ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ หนูขอเอนะคะอาจารย์